เธอเคยเชื่อไหม ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้อีกครั้ง แม้หัวใจจะผ่านรอยแผลมาทั้งชีวิต แค่ตั้งใจจะช่วยชำระค่าเช่าบ้านครั้งหนึ่ง แต่ใครจะรู้ว่าคืนนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความบ้าคลั่งในบั้นปลายชีวิต เมื่อชายชราผู้โดดเดี่ยวคนหนึ่ง ได้พบหญิงแปลกหน้าที่เปลี่ยนทุกความทรงจำของเขาไปตลอดกาล และสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว กลับกลายเป็นพันธนาการทางหัวใจ ที่เขาไม่มีวันปลดออกได้อีกเลย นี่คือเรื่องราวของความรัก ที่ไม่ได้จบลงด้วยคำว่าจากลา แต่คงอยู่ในทุกลมหายใจ แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างกันอีกต่อไป ตกลงว่าจะทำแค่ครั้งเดียวแทนค่าเช่า แต่กลับบ้าคลั่งไปแล้ว จุดเริ่มต้นรักยามบั้นปลาย ความรักวัยชรา ลมยามเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นชาอุ่นลอยคละคลุ้งในห้องเล็ก แสงแดดสุดท้ายของวันลอดผ่านม่านลูกไม้สีซีดกระทบโต๊ะไม้ที่มีรอยขีดเขียนของกาลเวลา ชายชรานั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้โยก เสียงไม้เสียดสีเบาๆดังประสานกับเสียงหัวใจของเขาเอง เขามองนาฬิกาแขวนที่หยุดเดินมานาน เข็มสั้นชี้เลข6เข็มยาวหยุดอยู่ตรงข้ามพอดี เหมือนเวลาหยุดลงในค่ำวันนั้น วันที่เธอมาขอพัก ในบ้านที่ไม่มีใครเหลียวแล หญิงชราผมสีเงินเข้มกว่าของเขาเล็กน้อย ใบหน้ามีรอยย่นลึกแต่แววตายังคมเหมือนดวงไฟในพายุ ขออยู่ชั่วคราวนะแค่เดือนเดียว ค่าเช่าเท่าไหร่ก็บอกมา เสียงเธอสั่นนิดๆเหมือนพยายามกลืนบางสิ่งไว้ในคอ เขาหัวเราะเบา แค่ครั้งเดียวแทนค่าเช่าก็พอ คำพูดนั้นหลุดออกไปโดยไม่ตั้งใจ แต่เธอเงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงฝนเริ่มตกนอกหน้าต่าง กลิ่นดินเปียกซึมเข้ามาในห้อง ชื้นเย็นและหวานราวกับความทรงจำที่ถูกฝังไว้ เธอวางกระเป๋าผ้าเก่าลงข้างเตียง ก้มมองพื้นไม้ที่มีรอยแตก แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ในแวบนั้น มีบางอย่างในดวงตาเธอสั่นไหว คล้ายคนที่ผ่านไฟมาก่อน แต่ยังยืนอยู่ท่ามกลางเถ้าถ่าน เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงใจเต้นแรง มือสั่นจนแก้วชาที่ถืออยู่เอียงหกลงพื้น น้ำชาร้อนกระเซ็นบนหลังมือ แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด มีเพียงความรู้สึกแปลกประหลาด คล้ายกลัว แต่ก็หลงไหล คืนนั้นเงียบสนิท เสียงฝนข้างนอกตกไม่หยุด เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเธอเดินในครัว ช้าๆหนักแน่นเหมือนคนที่รู้ทุกจังหวะของบ้านหลังนี้ดีเกินไป ทั้งที่เพิ่งมาวันแรก เขาลุกขึ้น เดินตามเสียงนั้น หัวใจเต้นแรงเหมือนเด็กหนุ่ม ในครัวมืด มีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดเดียวเหนืออ่างล้างจาน เธอยืนหันหลังให้ เงาของเธอยาวทอดบนพื้นไม้ ไหลรวมกับเงาของเขาที่เพิ่งก้าวเข้าไปใกล้ หาน้ำเหรอเขาถามเสียงแหบ เธอหันกลับ ในมือมีมีดเล็กๆสำหรับหั่นผัก แต่เธอไม่ได้ขยับ มีเพียงรอยยิ้มแปลกบนใบหน้า ไม่ค่ะแค่คิดถึงตอนเด็ก เคยทำกับข้าวให้แม่ตอนฝนตกแบบนี้ เสียงเธอนุ่มแต่เย็นเฉียบ เขายิ้มตอบ พยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เหมือนลิ้นแข็งค้างในปาก แสงไฟกระพริบ แล้วดับไปชั่วขณะ ในความมืด เขารู้สึกถึงลมหายใจของเธออยู่ใกล้มาก กลิ่นสบู่โบราณ กลิ่นฝน กลิ่นผิวหนังคนแก่ที่ยังคงอุ่น หัวใจเขาเต้นรัว ก่อนเสียงฟ้าผ่าดังลั่นจากภายนอก ไฟกลับมาติด เธอหายไปจากตรงหน้า มีเพียงมีดเล็กบนโต๊ะ และถ้วยชาที่เธอเพิ่งรินทิ้งไว้ครึ่งหนึ่ง เขาหันซ้ายหันขวา แต่ทั้งบ้านกลับเงียบ เหมือนทุกอย่างกลืนหายไปกับเสียงฝน เขาเดินขึ้นบันได ผ่านภาพถ่ายเก่าของภรรยาที่เสียไปนานแล้ว ดวงตาในภาพเหมือนมองตามทุกย่างก้าว ประตูห้องนอนเปิดแง้มไว้ ผ้าม่านปลิวเบาในลมฝนที่สอดเข้ามา บนเตียง มีรอยบุ๋ม เหมือนมีคนเพิ่งนั่งอยู่เมื่อครู่ แต่ไม่มีใคร เขายืนมอง ใจเต้นแรงจนเจ็บ กลิ่นน้ำหอมเก่าของผู้หญิงลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นเดียวกับที่ภรรยาเคยใช้เมื่อ30 ปีก่อน เขาหยิบขวดเล็กบนโต๊ะเครื่องแป้งขึ้นดู ฉลากลอกจาง แต่จำได้แม่นเอสเดราน เขาไม่เคยบอกใครว่าเก็บขวดนี้ไว้ แม้ภรรยาเสียไปนานแล้ว แล้วหญิงคนนี้ รู้ได้อย่างไร เสียงประตูชั้นล่างดังขึ้น ตึง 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 เขาสะดุ้ง รีบลงไป ไฟในห้องโถงกระพริบถี่ หญิงชรานั่งอยู่ตรงเก้าอี้โยกของเขา ใบหน้าสงบ ดวงตาต้องมองไปที่ประตูบ้าน คุณกลับมาทำไมเขาถาม เสียงแผ่วจนแทบไม่ออก เธอไม่ตอบ แค่ยิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนทั้งเจ็บปวดและเย้ยหยันในเวลาเดียวกัน ตกลงว่าจะทำแค่ครั้งเดียวแทนค่าเช่า จำได้ไหม เสียงเธอพร่าเบา เขาก้าวถอยหลัง ไม่เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร เธอลุกขึ้น ช้าๆ แต่มั่นคง ฉันทำตามที่คุณพูดแล้ว ครั้งเดียว แต่ตอนนี้คุณต่างหากที่ติดอยู่ในนั้น สายตาเธอทิ่มแทงเข้ามา หัวใจเขารู้สึกเย็นวาบ เหมือนมีมือเย็นจัดกำแน่นอยู่รอบอก หมายความว่ายังไง ครั้งเดียวอะไร เธอยกมือขึ้นแต่อกเขาเบาๆ อุ่น แต่เจ็บเหมือนถูกเหล็กร้อนจี้ ครั้งเดียวที่คุณเรียกฉันว่าเมีย เขาชะงัก ทุกภาพในอดีตแล่นกลับเข้ามาในหัว ใบหน้าเก่าที่เขาเคยรักสุดหัวใจ เสียงหัวเราะยามเย็นริมทุ่งนา คืนที่เธอร้องไห้ก่อนจากไปโดยไม่มีคำลา ไม่ใช่เธอ เป็นไปไม่ได้ แต่ในดวงตาของหญิงชราเบื้องหน้า เขาเห็นแววตาเดิมนั้นชัดเจน คุณตายไปแล้ว เขาพูดแทบไม่ออก เธอยิ้ม แต่คุณไม่ปล่อยฉันไป บ้านหลังนี้ก็เลยไม่ปล่อยคุณเหมือนกัน เสียงลมพัดแรงขึ้น หน้าต่างเปิดเองจนม่านสะบัด ภาพถ่ายบนผนังร่วงกระแทกพื้นทีละใบ แตกละเอียดเป็นเศษแก้ว ไฟดับอีกครั้ง เสียงฝนกลืนทุกสิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน มือเย็นเฉียบ มองไม่เห็นอะไรนอกจากเงา ในความมืด เธอกระซิบชิดหูเขา ตกลงว่าจะทำแค่ครั้งเดียวแทนค่าเช่า เสียงนั้นยาวแผ่วและเย็นราวกับลมหายใจสุดท้าย แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นเสียงของเธอ หรือเสียงในหัวเขาเอง ในความมืดนั้น เสียงฝนยังคงตก เหมือนโลกภายนอกหายไป เหลือเพียงเขา และเธอ ลมหายใจสั้นถี่ของเขาก้องในอก มือสั่น หัวใจเต้นถี่เหมือนกลองในงานศพ เงาร่างหญิงชราเคลื่อนไหวช้าๆ แต่ทุกก้าวเหมือนเสียงสะกิดจากอดีต ทุกสัมผัสที่เฉียดผ่าน เหมือนเรียกบางสิ่งในใจเขาให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ฉันรอคุณนานมาก เสียงเธอขาดเป็นห้วงๆ แผ่วเหมือนเสียงลมลอดประตู เขาก้าวถอย แต่ขาไม่ขยับ เหมือนพื้นไม้เหนียวหนึบยึดเท้าไว้ ฉันไม่รู้ เขาพูดเสียงสั่น ไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นวันนั้น เธอหัวเราะเบา เสียงหัวเราะที่เหมือนมาจากหลายปีซ้อนกัน เศร้าแต่เย้ยหยัน เพราะคุณเหงา เหมือนฉัน เธอก้าวเข้ามาใกล้อีก เงาใบหน้าซ้อนเข้ากับเงาเขา กลิ่นฝุ่นเก่าและกลิ่นดอกไม้แห้งอบอวล เราต่างแก่ ต่างเหลือแค่เงาของตัวเอง แต่เงามันก็ต้องการอะไรบางอย่าง ใช่ไหมคะ เขาหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบบีบแคบลง เสียงนาฬิกาแขวนที่หยุดเดินกลับเริ่มดังอีกครั้ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เข็มทั้งสองค่อยๆหมุนถอยหลัง เหมือนเวลาไหลกลับ ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว ภาพหญิงสาวในวัย 25 เดินอยู่ในสวนดอกไม้หลังบ้าน ใบหน้าเธอเปื้อนรอยยิ้ม มือถือชามข้าวต้ม เธอเรียกชื่อเขาเบาๆ พี่ชัย มากินก่อนเดี๋ยวเย็นหมด เขาเห็นตัวเองในวัยหนุ่ม ยืนอยู่ตรงบันได ยิ้มตอบ หัวใจเต้นแรงแบบที่ลืมไปนานแล้ว กลิ่นดอกมะลิในลมอ่อนๆ เสียงจักจั่น เสียงหัวเราะ ทุกอย่างเหมือนจริงเกินไป แต่ทันใดนั้น ภาพทั้งหมดหายวับไปในแสงขาวพร่า เหลือเพียงร่างหญิงชราเบื้องหน้า ที่มีดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่เขาเคยรัก คุณฆ่าฉันจำได้ไหม คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงกลางใจ เขาถอยหลัง ไม่ ฉันไม่เคย วันนั้น เธอกระซิบ คุณเมา คุณผลักฉันตรงบันได ฉันล้ม หัวกระแทกพื้น คุณร้องเรียกชื่อฉันแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงฝนดังขึ้นอีก แรงกว่าเดิม เหมือนฟ้าร้องตอบรับความลับที่ถูกเปิดเผย เขาทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทา ฉันแค่โมโห แต่คุณไม่เคยขอโทษ เสียงเธอเย็นจัด คุณเก็บร่างฉันไว้ในห้องใต้ถุนแล้วบอกคนอื่นว่าฉันหนีไป เขาปิดหูพอมิมันยังไม่พอ คุณสร้างบ้านหลังนี้ทับหลุมศพฉัน แล้วคุณอยู่กับฉัน ทุกคืน เขารู้สึกคลื่นไหวในอก เหมือนหัวใจจะระเบิด ห้องทั้งห้องเริ่มสั่น ไฟกระพริบ เสียงจานแตก ประตูปิดเองดังสนั่น ทำไมคุณกลับมา เขากรีดร้อง เธอก้าวเข้ามาใกล้จนหน้าแทบชิด ดวงตาเธอฉายแสงสีขาว เพราะคุณยังเรียกฉันว่าเมีย เขาสั่น น้ำตาไหล ฉันขอโทษ เธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นบิดเบี้ยว ขอโทษไม่พอ เธอยื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาวเย็นเฉียบแตะที่หน้าผากเขา ทันใดนั้น ความทรงจำถาโถมเข้ามาอีกครั้ง เสียงลมหายใจสุดท้ายของเธอ เสียงหัวใจเขาเต้นแรงก่อนหยุดนิ่งในชั่ววินาทีแห่งความกลัว เขาเห็นภาพตัวเองลากร่างเธอลงบันได เสียงกระแทก เสียงเนื้อกระทบไม้ เสียงที่เขาฝังลึกไว้ในจิตจนไม่อยากจำ เขากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เธอยังคงแตะหน้าผากเขาไว้ เสียงกระซิบแผ่วเบา ความรักของเราไม่เคยตาย โลกทั้งใบหมุนกลับ เขามองเห็นตัวเองในเงากระจก ใบหน้าชราเหมือนละลาย เนื้อหนังเริ่มเหี่ยวย่นกลืนกับความมืด เขาเห็นเธอยืนอยู่ข้างหลังในกระจก แต่เมื่อหันกลับ ไม่มีใคร มีเพียงเก้าอี้โยกที่ไหวช้าๆ เสียงไม้เสียดสีดังคลอฝน เขาค่อยๆก้าวไปนั่ง เหมือนถูกบางสิ่งบังคับ มือวางบนพนัก หัวเอนพิง ลมหายใจเริ่มแผ่ว กลิ่นน้ำหอมเก่าอบอวลรอบตัวอีกครั้ง เสียงหญิงชราดังขึ้นข้างหู ครั้งเดียวแทนค่าเช่า จำได้ไหมคะ เขาพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ครั้งเดียว ที่ทำให้ฉันตาย เธอหัวเราะเบาๆ แล้วเงียบ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ เมื่อเสียงฝนหยุด บ้านกลับนิ่งสนิท ไม่มีเสียงหัวใจเต้นอีกต่อไป รุ่งเช้า เด็กชายจากบ้านข้างๆเดินเข้ามาเรียก จะตาชาย ไม่มีเสียงตอบ เขาเปิดประตูเข้าไป กลิ่นชาแห้งและฝุ่นอวนในอากาศ เก้าอี้โยกยังแกว่งเบาๆ ร่างชายชราเอนหลับตาอยู่บนนั้น ริมฝีปากยิ้มจางๆ แต่สิ่งที่ทำให้เด็กชายวิ่งร้องออกไปสุดเสียง คือร่างหญิงชรานั่งพิงขาเก้าอี้อีกด้าน ในอ้อมแขนของชายคนนั้น ทั้งสองใบหน้าแนบกัน เย็นเฉียบ นิ่งสนิท บนโต๊ะมีแก้วชาสองใบ หนึ่งใบยังอุ่น อีกใบเย็นจนจับไอน้ำ และบนขวดน้ำหอมเก่าที่ตั้งอยู่ข้างๆ มีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ตกลงว่าจะทำแค่ครั้งเดียวแทนค่าเช่า แต่กลับบ้าคลั่งไปแล้ว หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีก แต่ทุกคืนฝนตก คนในหมู่บ้านจะได้ยินเสียงเก้าอี้โยกดังเอียดอาด สลับกับเสียงหัวเราะเบาๆของหญิงชรา บางคืน มีคนเห็นเงาผู้หญิงนั่งรินชาอยู่ตรงหน้าต่าง เธอหันไปยิ้มให้ผู้ที่มอง แล้วพูดเบาๆว่า อย่าพูดคำว่าครั้งเดียว ถ้ายังไม่พร้อมจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงฝนตกอีกครั้งในคืนถัดมา แสงฟ้าแลบส่องผ่านม่านลูกไม้ เผยให้เห็นร่างสองเงาโยกไปมา เก้าอี้ไม้ยังคงขยับเบาๆ เหมือนเรื่องราวความรักนั้นยังไม่สิ้นสุด และทุกครั้งที่มีใครผ่านหน้าบ้าน กลิ่นน้ำหอมเก่าจะลอยแตะจมูก กลิ่นเดียวกับที่ชื่อว่าเลสเดอฟราน กลิ่นของความรัก กลิ่นของคำสัญญาที่กลายเป็นบ่วง กลิ่นของความบ้าคลั่งที่เริ่มจากคำพูดเพียงประโยคเดียว ตกลงว่าจะทำแค่ครั้งเดียวแทนค่าเช่า แต่กลับบ้าคลั่งไปแล้ว บ้านทั้งหลังเงียบงัน แต่ในเงามืดของหน้าต่าง ดวงตาคู่หนึ่งยังมองออกมา นิ่ง และมีชีวิต แสงยามเช้าส่องผ่านม่านลูกไม้สีขาว ละอองฝุ่นเต้นระยิบอยู่ในอากาศราวกับเศษความฝันที่ยังไม่ตื่น กลิ่นชาแห้งยังลอยค้างในห้อง เหมือนใครเพิ่งวางถ้วยลงเมื่อครู่ ตาชายลืมตาช้าๆ หัวใจเต้นแผ่ว เสียงนาฬิกาแขวนยังเดินต่อเนื่อง ติ๊กตอก จังหวะนั้นเหมือนบอกให้เขารู้ว่า เวลายังไม่หมด เขานั่งนิ่ง สายตาเหม่อมองไปยังเก้าอี้โยกที่อยู่ตรงข้าม เบาะเก่าขาดแหว่งตรงมุม ไม้ลอกสีจนเห็นเนื้อแท้ด้านใน เขาจำได้ดี ครั้งหนึ่งมีหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น เธอหัวเราะ ร้องเพลงเบาๆ แล้วบางวันก็เงียบจนได้ยินแค่เสียงลมหายใจของทั้งคู่ ภาพเหล่านั้นไหลย้อนกลับเข้ามาเหมือนน้ำหลาก ทั้งหวานทั้งขม ทั้งอุ่นและเจ็บ เขายกมือขึ้นแตะหน้าอก รู้สึกถึงจังหวะหัวใจที่อ่อนแรง แต่ยังคงมีอยู่ เสียงของเธอเหมือนยังอยู่ใกล้ๆ ครั้งเดียวแทนค่าเช่า คำพูดนั้นไม่ใช่คำสัญญา แต่มันกลายเป็นตราประทับของชีวิต เขายิ้มบางๆ แล้วหลับตา กลิ่นดอกไม้แห้งในห้องทำให้เขาคิดถึงวันที่ฝนตกหนัก วันที่เธอขอหลบฝน วันที่เขาเอ่ยประโยคโง่ๆที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมด เขาไม่ได้เจอเธอมานานหลายปี หลังจากวันนั้น เธอจากไป ไม่พูดไม่ลา เหลือเพียงกลิ่นหอมอ่อนๆบนผ้าห่มที่ยังติดอยู่จนวันนี้ บางคนบอกว่าเธอย้ายเมือง บางคนบอกว่าเธอเสียแล้ว แต่ไม่มีใครรู้แน่ แม้แต่เขาเอง และบาง มันอาจไม่สำคัญอีกต่อไป เขาลุกขึ้นช้าๆ ขาอ่อนแรงแต่ยังพอพยุงตัวได้ เดินไปเปิดหน้าต่าง อากาศยามเช้าชื้นด้วยไอฝนเมื่อคืน เสียงนกตัวเล็กส่งเสียงทัก เสียงลมพัดลอดชายผ้า เสียงธรรมดาเหล่านี้ทำให้หัวใจเขาอ่อนโยน บนขอบหน้าต่าง มีกระดาษแผ่นเล็กๆวางอยู่ ลายมือสั่นๆ หมึกจางเกือบลบไม่เห็น ถ้ายังรัก จงให้อภัย เขาอ่านหลายรอบ ไม่รู้ว่าใครเขียน แต่หัวใจกลับเข้าใจทุกคำ เขาวางกระดาษนั้นลงบนโต๊ะ แล้วนั่งลงตรงเก้าอี้โยกของเธอ หลับตาอีกครั้ง ในความเงียบ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นในหัว ไม่ใช่เสียงจริง เป็นแค่เสียงในความทรงจำ เธอเดินเข้ามาในห้องอีกครั้ง เหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่พูดอะไร เพียงวางมือไว้บนไหล่เขาเบาๆ สัมผัสนั้นอบอุ่น ไม่เย็นชาเหมือนที่จินตนาการเคยสร้าง เขาเปิดตา ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า แต่กลิ่นชาอุ่นกลับลอยแรงขึ้นในอากาศ เขาพูดกับความว่างเปล่า ฉันขอโทษ ที่ปล่อยให้วันนั้นกลายเป็นรอยแผล ลมหายใจเข้าออกยาว เขารู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างคลายจากอก เหมือนเงาหนักที่แบกมานานค่อยๆหายไป ฉันไม่ได้ต้องการให้อภัยจากเธอคนเดียว เขาพูดช้าๆ แต่จากตัวฉันเองด้วย คำพูดนั้นเบาแต่มั่นคง ดวงตาเริ่มพร่าเพราะน้ำตา ไม่ใช่จากความเศร้า แต่เพราะหัวใจที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาหยิบถ้วยชาเก่าของเธอขึ้นมา รินน้ำร้อนลงไป กลิ่นชาเก่าฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง เขาวางถ้วยตรงข้ามตนเอง เหมือนเคยทำมาเสมอ แล้วพูดเบาๆว่า เรายังอยู่ด้วยกันในความทรงจำ แค่นั้นก็พอแล้ว แสงแดดยามสายลอดเข้ามา กระทบฝุ่นที่ลอยขึ้น เป็นประกายคล้ายเกล็ดน้ำตาในอากาศ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ไม่มีมานาน ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะเข้าใจในความเศร้า เข้าใจว่าความรักไม่ได้ต้องการผู้ชนะ มันแค่ต้องการให้ใครสักคนยังจำ เขามองรูปเก่าบนผนัง รูปที่ขอบกรอบแตก ใบหน้าของหญิงสาวในนั้นยังยิ้มเหมือนเดิม เธอยังอยู่ในทุกลมหายใจของบ้านนี้ เขากระซิบ และฉันจะอยู่ตรงนี้ จนกว่าจะถึงวันที่เราพบกันอีก ลมพัดเข้ามาแรงขึ้น กระดาษที่มีข้อความถ้ายังรัก จงให้อภัยปลิวลงพื้น แต่เขาไม่ลุกไปเก็บ ปล่อยให้มันไหลไปตามลม เหมือนคำสารภาพที่หลุดจากใจแล้วไม่จำเป็นต้องเอากลับมา เวลาผ่านไปอีกหลายชั่วโมง เสียงนาฬิกายังคงเดิน แสงแดดเปลี่ยนมุม เงาไม้บนพื้นค่อยๆย้ายตำแหน่ง เขานั่งนิ่ง แต่ในดวงตายังมีแววอ่อนโยน ไม่ใช่ความเศร้าที่คอยกัดกินอีกต่อไป เพียงความสงบ เหมือนทะเลหลังพายุ ในตอนบ่าย เพื่อนบ้านแวะมาดู พบว่าประตูบ้านเปิด ลมพัดผ้าม่านปลิว แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้อง ตาชัยยังนั่งอยู่ตรงนั้น เก้าอี้โยกเคลื่อนไหวเบาๆ รอยยิ้มจางบนใบหน้า มือข้างหนึ่งวางบนถ้วยชา อีกข้างแตะกระดาษที่ตกอยู่ข้างเก้าอี้ ไม่มีใครแน่ใจว่าเขาหลับหรือจากไปอย่างสงบ แต่ทุกคนเห็นสิ่งหนึ่งชัดเจน ในดวงหน้าแก่ชรานั้นไม่มีรอยกลัวอีกต่อไป เพราะบางทีการให้อภัย ก็คือการกลับบ้าน และบ้านหลังนี้ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงเก้าอี้โยกดังแผ่วในลมเย็น คล้ายเสียงของใครบางคนกำลังหัวเราะเบาๆอยู่ตรงข้าม กลิ่นชาหอมลอยขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีใครเพิ่งรินน้ำร้อนใส่ถ้วยใหม่ ในอากาศนั้น ไม่มีความตาย มีเพียงความรัก ที่ยอมสงบลงอย่างเงียบงาม ตอนจบ จุดสิ้นสุดแห่งความบ้าคลั่งและจุดเริ่มต้นของการให้อภัย แสงเช้าสีทองอ่อนลอดผ่านผ้าม่านลูกไม้ ละอองฝุ่นลอยในอากาศราวกับเศษเสี้ยวของเวลา เสียงนกร้องแผ่วเบาคล้ายจะปลอบใจใครบางคนที่ยังไม่ยอมตื่น เขานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้ตัวเดิม มือเหี่ยวย่นสั่นระริก นิ้วเรียวยาวที่เคยแข็งแรงจากการจับค้อน ตอนนี้มีเพียงแรงพอจะถือถ้วยชาอุ่นไว้ในมือ กลิ่นชาหอมลึก กลิ่นที่เขาเคยชงให้เธอในทุกเช้า แต่เช้านี้โต๊ะฝั่งตรงข้ามว่างเปล่า เขาหันมองเก้าอี้อีกฝั่ง เงาของแสงแดดทอดผ่านพนักพิง เหมือนมีรอยเธอนั่งอยู่ตรงนั้น หัวเราะเบาๆกับเรื่องเล็กน้อยในบ้านเก่า แต่ไม่มีเสียงหัวเราะอีกแล้ว มีเพียงความเงียบที่ยาวนานเหมือนบทสวดเก่า ซ้ำไปซ้ำมาในหัวเขา เขาหลับตาสูดลมหายใจ อากาศยามเช้าชื้นเย็นจากฝนเมื่อคืน กลิ่นดินกลิ่นไม้เปียก กลิ่นที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้หัวใจเขาเต้นแรง แต่วันนี้กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลง ทุกอย่างเริ่มต้นจากคำตกลงง่ายๆ ครั้งเดียวเท่านั้นแทนค่าเช่า เขาพูดยิ้มยิ้มตอนนั้น เธอก็หัวเราะตอบ แววตาเธอเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ใครจะรู้ว่ามันจะกลายเป็นคำสัญญาที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเขา เขายังจำคืนแรกได้ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสี ผ้าม่านขาวปลิวจากลมที่พัดแรง กลิ่นสบู่จากผิวเธอผสมกับกลิ่นฝน หัวใจเขาเต้นรัวราวเด็กหนุ่ม ทั้งที่ผมหงอกเต็มหัวแล้ว เขาเคยคิดว่าแค่คืนเดียว จะไม่มีอะไรตามมา แต่เขาคิดผิด ทุกเช้า เขาตื่นมาแล้วมองหาเธอ เหมือนคนหาน้ำกลางทะเลทราย ทุกเย็น เขานั่งรอเสียงประตูเปิด เธอมักมาพร้อมกลิ่นสบู่หอม และถุงของกินเล็กๆ บอกว่าเอามาให้ เวลาผ่านไปช้าแต่แน่น จนวันที่เธอเริ่มไม่กลับมาอีก เขานั่งรอทั้งคืน แสงไฟในบ้านค่อยๆหรี่ลง เสียงนาฬิกาเดินชัดขึ้น เขาเริ่มนับทุกวินาที เหมือนคนรอคำสารภาพจากใครสักคนที่ไม่กลับมา วันนั้นเขาออกไปตามหา เดินฝ่าฝนเดินข้ามถนนเก่า รองเท้าเปียกชุ่ม หัวใจเต้นแรงราวจะขาด แต่ทุกที่ที่เขาไป ไม่มีเธออยู่เลย เมื่อเขากลับมาบ้าน เขาพบถ้วยชาที่เธอเคยดื่ม ยังมีคราบชาอยู่ครึ่งวง เขายกขึ้นมาแนบแก้ม อุ่นนั้นจางหายไปแล้ว เหลือเพียงความเย็นของกระเบื้องและความว่างในอก ตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มพูดกับเงาของเธอในกระจก กับเสียงลมที่ลอดผ่านหน้าต่าง กับแสงยามเย็นที่ทอดผ่านโต๊ะไม้ เขาเรียกชื่อเธอเบาๆทุกวัน เหมือนการสวดภาวนา แต่สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกใครเลย คือเขาไม่แน่ใจว่าเธอเคยมีอยู่จริงหรือไม่ บางคืน เขานั่งอยู่ในห้องมืด เสียงนาฬิกาเดินตรงตามเวลา แต่หัวใจเขากลับเดินย้อนกลับไปทุกครั้ง กลับไปยังวันแรกที่เธอยิ้ม กลับไปยังคำตกลงที่ไม่เคยเป็นแค่เรื่องชั่วคราว เขาจำได้ ตอนเธอพูดว่า อย่าให้มันเกินเลยนะเราแค่ช่วยกันไปวันๆ แต่เขากลับมองหน้าเธอแล้วตอบ ถ้าแค่วันๆมันก็ไม่พอสำหรับฉัน นั่นคือวันที่เธอเงียบไป นานมาก หลังจากนั้น เขาเริ่มเห็นรอยยิ้มของเธอน้อยลง แต่กลับได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังขึ้น ดังจนเขากลัวว่ามันจะทำให้เธอหนีไปไกลกว่านี้ เมื่อวันหนึ่งเธอหายไป เขาไม่ร้องไห้ เขาเพียงแค่เดินไปที่สวนหลังบ้าน ที่ตรงนั้นมีม้านั่งไม้ ใต้ต้นชมพูพันทิพย์ที่เธอชอบ กลีบดอกสีชมพูตกเต็มพื้น เหมือนผ้าคลุมศพของฤดูใบไม้ผลิ เขานั่งลง เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี เสียงลมพัดแรง แต่ใจเขากลับสงบอย่างประหลาด เขาพึมพำคำหนึ่งในลำคอ ถ้าเธอไม่อยู่ฉันจะอยู่ต่อได้ไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงใบไม้กรอบแกรบ คล้ายเสียงฝีเท้าเดินห่างออกไป เวลาผ่านไปหลายปี บ้านหลังนี้เงียบจนแม้แต่เสียงหายใจก็ดังเกินไป เขาเริ่มวางรูปถ่ายของเธอตามมุมบ้าน บนตู้ไม้บนโต๊ะชาบนหัวเตียง ไม่ใช่เพื่อระลึกถึง แต่เพื่อให้ตัวเองจำได้ว่าเธอเคยมีอยู่ คืนหนึ่ง ขณะเขากำลังจะเข้านอน สายตาเขาเหลือบเห็นเงาผ่านกระจกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ตกใจ เขาเพียงยิ้มให้ และพูดเบาๆว่ากลับมาช้าจัง เขาเดินไปที่โต๊ะ เทชาลงถ้วยสองใบ ยื่นถ้วยหนึ่งไปยังเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม ราวกับเธอยังนั่งอยู่ตรงนั้น และพูดด้วยเสียงแผ่วว่า ฉันไม่ได้บ้าหรอกนะฉันแค่ยังรักอยู่ เขาจิบชา น้ำตาอุ่นไหลลงข้างแก้ม รสชานั้นขมเล็กน้อย แต่ในความขมมีความหวานที่ซ่อนอยู่ลึก เหมือนความทรงจำที่ทั้งเจ็บและงดงาม เช้าวันต่อมา เพื่อนบ้านเรียกหาชื่อเขา แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมพัดผ่านผ้าม่าน ภาพถ้วยชาสองใบยังวางอยู่บนโต๊ะ กลิ่นชาอุ่นยังคงลอยอ้อยอิ่งอยู่ในห้อง บางคนบอกว่าเขาจากไปอย่างสงบ บางคนบอกว่าเขายังอยู่ที่นั่น เพียงแค่ในอีกทางของเวลา แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ไม่มีใครสงสัยเลยว่า เขารักเธอจริงๆ และบางที เธอก็อาจจะรู้เช่นกัน เพราะในคืนที่ฝนตก ทุกคนในละแวกบ้านยังได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง พูดเบาๆผ่านหน้าต่างไม้เก่า ชาอุ่นไหมวันนี้ฉันชงเข้มหน่อยนะ ยอดเยี่ยมมาก ยืนยันแล้วนะครับว่าโทนของเรื่องจะเป็นแบบ หัวใจแตกสลายโศกแต่สงบ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับความว่างเปล่าจนกระทั่งการยอมรับอันเงียบงามเข้ามาแทนที่ความเศร้า ฉันจะเขียนต่อเนื่องจากตอนก่อน โดยใช้สำนวนแบบกวีดรามาติกเหมาะสำหรับการเล่าเสียง เน้นภาพสัมผัสทางประสาทการสังเกตเล็กน้อยในชีวิตประจำวันของชายชรา สะท้อนความทรงจำความผูกพันและการให้อภัยตนเอง จะไม่มีการกล่าวถึงความตายหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ มีเพียงความเงียบความทรงจำและความสงบที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในหัวใจเขา ถ้าคุณพิมพ์คำว่าเริ่มเลย ฉันจะเริ่มสร้างตอนต่อความยา สายลมยามเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่าง ม่านผ้าลูกไม้สีขาวแกว่งเบาๆ แสงอาทิตย์ที่กำลังลาลับ ทอดลงบนโต๊ะไม้เก่าที่มีรอยขีดข่วนแห่งกาลเวลา ชายชรานั่งอยู่ตรงเก้าอี้เดิม มือวางบนโต๊ะอย่างแผ่วเบา ปลายนิ้วลูบไปตามรอยวงถ้วยชาเก่า ราวกับกำลังสัมผัสรอยยิ้มที่ยังอุ่นอยู่ในใจ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ต้นชมพูพันทิพย์ผลิกลีบอีกครั้ง สีชมพูละมุนของมันสะท้อนในดวงตาแก่ชรา เหมือนแสงแห่งความทรงจำที่ไม่เคยดับ เขาได้เรียนรู้ว่า ความเงียบไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่า แต่มันคือเสียงของหัวใจ ที่ค่อยๆฟื้นคืนจากความเศร้า ทุกเช้าเขายังชงชา รินลงถ้วยสองใบ วางไว้ตรงข้ามกันเหมือนเคย แต่วันนี้เขาไม่ได้รอใครอีกแล้ว เขายิ้ม รอยยิ้มเรียบง่าย เหมือนคนที่เข้าใจบางสิ่งหลังจากใช้ชีวิตมาทั้งหมด เขาไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน หรืออาจจะไม่เคยหายไปเลย แค่ย้ายจากโต๊ะไม้ใบนี้ ไปอยู่ในมุมลึกของหัวใจเขาแทน เขาหยิบสมุดเล่มเก่าขึ้นมา ปกสีซีดจากแสงแดด ตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือสั่นไหว วันแรกที่เจอเธอฉันยังไม่รู้เลยว่าจะรักได้มากขนาดนี้ เขาวางสมุดลง หลับตา ปล่อยให้เสียงลมหายใจผสานกับเสียงใบไม้ไหว เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ เหมือนน้ำที่ไหลผ่านหิน ชะล้างทุกความแหลมคมในใจ จนเหลือเพียงความโค้งมนของการยอมรับ เขาลุกขึ้นช้าๆ เปิดประตูบ้าน อากาศยามเย็นแต่ผิวเบาๆ กลิ่นดินหลังฝนแรกของฤดูใหม่ลอยมาแต่จมูก เขาเดินไปยังสวนหลังบ้าน ใต้ต้นไม้เดิม ดอกสีชมพูร่วงเต็มพื้น เขาก้มลงเก็บหนึ่งกลีบไว้ในมือ เธอเห็นไหมมันบานอีกแล้ว เขาพูดเบาๆเหมือนคุยกับสายลม ในแววตานั้นไม่มีความเศร้าอีกต่อไป มีเพียงความอ่อนโยนของคนที่ให้อภัยทั้งโลก รวมถึงตัวเอง เขาหันกลับเข้าบ้าน จัดโต๊ะไม้ให้เรียบร้อย วางถ้วยชาไว้ตรงกลาง กลิ่นชาอุ่นลอยขึ้นอีกครั้ง ในความเงียบ มีเสียงของหัวใจที่เต้นอย่างสงบ ไม่มีคำว่าจากลา มีเพียงคำว่าอยู่ต่อในอีกความหมายหนึ่ง เขานั่งลง หลับตา ปล่อยให้หัวใจพักอยู่กับแสงสุดท้ายของวัน และเมื่อแสงเย็นกลืนบ้านทั้งหลังไปในสีทอง เสียงนาฬิกาก็ยังเดินต่อ เหมือนชีวิตที่ยังคงดำเนินไป แม้ไม่มีใครต้องรอใครอีก บางทีความรักแท้อาจไม่ใช่การได้ครอบครอง แต่คือการยอมรับว่าสิ่งที่เคยงดงาม ยังคงอยู่ แม้ในความว่างเปล่า ชายชรายิ้มอีกครั้ง แสงสุดท้ายสะท้อนในรอยย่นบนใบหน้า งดงามกว่าฤดูไหนๆที่ผ่านมา เพราะในที่สุด เขาได้เรียนรู้ว่า รักแท้ไม่ได้หายไปไหนเลย มันเพียงเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นความสงบที่อบอุ่นในใจ เหมือนชาอุ่นที่ไม่เคยเย็นลง